ได้เลย สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
ตอนแรกมันเบียดไปเบียดมา
โอ้เขาแข็งแรงจริง
แข็งจริงๆ
ถ้าไม่ได้ลูกหนักเอาไม่อยู่ครับ
ไม่มีลำหักลำโค่นนี่คิดว่าน่าจะเสร็จเขาเลยวันนี้
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าซ้อมมาดีดิ
เขาหนัก ก็ดีครับ ดีมากเลยครับ แต่อู้เขาแข็งแรงมาก แข็งแรงจริง
กดดันสุดๆเลยยกไหน
กดดันยกสามยกสี่ครับเขาจับตีจับตีแล้วเขาได้เฮ <laughs> กดดันมากเลย
แต่ว่าเขาเบียดเข้ามาตีเลย
ใช่ครับ
อ่า
เขารู้ว่าเราไม่ค่อยชอบในเท่าไหร่ครับ
ครับ เราก็ไม่ชอบเราก็ถอยออกศาสตร์เลย
ก็เลยถอยออกออกแข้งครับออกแข้งออกหมัดครับ
ถือว่าถือว่าพอใจผลงานของตัวเองไหมครับแข้งซ้ายวันเนี้ย
ถ้าไม่มีลำหนักลำโค่นนี่โห เอาเขาไม่อยู่ครับหมด
ช่วงแรกๆเอาเขาไม่อยู่
หมดมากเลย
อืม <laughs> ทีมงานพี่เลี้ยงมีแก้เกมให้เรายังไงบ้าง
ก็มีบอกให้ผลักออกครับผลักออกแข้งครับ
อ่า
ผลักถีบออกแข้งออกหมัดครับหนักๆครับ
อ่าเห็นมีเสริมหมัดเข้าไปด้วยเพราะว่าเขาจะจับนี่ต้องต่อยหมัดเอาไว้ไม่ให้เขาจับ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
อืม แต่ว่าที่ชัดๆเลยคือจริงๆมันราคาเบียดอยู่มันสักห้าสองได้มั้งยกห้า
ครับ
เราต่อวันห้าสองจริงกังวลไหมว่าเขาจะมาทรงไหนยังไง
กังวลครับ เพราะเขาโอ้ยเตะเตะเขาไม่อยู่จริงๆครับ
เตะไม่อยู่จริง แต่ว่าได้สามดอก
เขาออกหมัดได้ตลอดครับ
สามดอกตอนต้นยกห้าเป็นไงบ้าง
ใช่โอ้สบายใจครับ รู้สึกว่าเขาจะ
สบาย
นึกว่าจะเขาเขาจะถอยออกไม่ถอย <laughs> เขาเดินสู้อย่างเดียวแข็งแรงจริงครับ
อืม นี่ขนาดเขาโดนสามแข้งแรกตอนยกห้าเขายังเดินมาอีก
ครับ
แต่วันนี้ก็ถือเป็นชัยชนะที่ไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับยากยาก
ยากเลย
ครับ
พอใจผลงานตัวเองมากน้อยแค่ไหน
<laughs> ไปนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
<laughs> ครับ
ก็ถือว่ายังไม่ขาดท่อนนะก็ต้องก็มีเบียด
ใช่ครับ มีเบียดซูซีเกินครับ
ครับ พละกำลัง
พละกำลังเขาดีกว่า
หมดไหม
หมด <laughs> หมดตั้งแต่ยกสามยกสี่
หมดแต่ยกสามยกสี่เลย
ครับเขาเดินมาตีเราไม่รู้ว่าเราจะออกอะไรครับ เราก็เลยออกแข้งให้มันหนักๆ ออกหมัดให้หนักๆครับ
อืม พยายามเน้นแข้งเนาะ น้ำหนักเป็นไงบ้าง ถ้าเจอกันใหม่ น้ำหนักไหนเจอกันได้ไหม
น้ำหนักนี้ก็ได้ครับหรือเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ครับ
เพิ่มอีกก็ได้
ใช่ครับพอผมมีแรงหน่อยครับ
จะได้มีแรงเนาะ
นี่ผมก็ลดเยอะครับ มาลดหน้าได้ช่างก็ปอนด์หนึ่งครับ
อ่า โอเค วันนี้อยากขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ
อ่า ออน ออน ออนแฟนทางบ้านหน่อย
เราให้กำลังใจตลอดครับ
อ่า
ฝากเชียร์และติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับผม
อ่ะสวัสดีครับกฤษณชัย
ครับผม
โอ้โหนี่
ไม่วันนี้ก่อนบังไม่ทันหรือว่าไงน้องชายบังไม่ทันเนอะพูดถึงพูดถึงแรงของเราหมดไหมตอนนี้
บังไม่ทัน ไม่ครับ
ไม่หมดนะซ้อมมาดีมากแสดงว่า
งั้นต่อยสิบสองยกนี่เขาตายเลยนะ เขาบอกเขาหมดแล้ว หมดตั้งแต่ยกสี่ด้วย อ่า
ยกสามนี่เขาบอกว่าเราจับในได้เขาเขาขืนใจมาก แต่เราก็ตีเยอะเหมือนกันนะ
อืม เสียดายยกห้าไปโดนสามแข้งแรกก่อนมันเป็นยังไงมันเป็นจังหวะไหนเนี่ยถือว่า
มันยกไม่ทันครับ
ยกไม่ทันเนาะ
ยกไม่ทันแล้วก็อาจจะไม่คิดว่าเขาจะแบบออกแรงๆหรือว่าคิดว่าเขาจะหนี
ใช่ใช่ครับ
อ่า ราคามันก็เบียดเบียดนะจริงเราเดินตีมาได้ก็น่าจะผ่านได้ด้วยซ้ำแต่ว่าถือว่าไปพลาดเนาะยกห้าเนาะ
ครับ ครับ
อืมไฟนี้ มีลูกไหนต้องปรับปรุงแก้ไข
ก็ลูกบังแข้งครับ
วางแข้งอะเนาะ
ครับ
บังแข้งให้อยู่
ครับ
โอ้ถ้าบังแข้งอยู่นี่นายตีเขาอ่วมเลยนะ
ครับ
อืม
วันนี้ทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครเป็นพิเศษบ้าง
อะไรนะครับ
อยากขอโทษใครเป็นพิเศษบ้างวันนี้
ก็อยากขอโทษเฮียมาน้อยแล้วก็เสี่ยไก่ด้วยครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนครับ
อยากแก้มือไหม
น้ำหนักเท่าไหร่ดี
เออเมื่อกี้ไปถามหนักเข้ามาแล้ว
เท่านี้ครับร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบหกร้อยสิบหก
เอาได้กันดิ
สิบหกแต่เขาว่ามันเล็กกว่าเนาะ
ขึ้นอีกได้ไหมขึ้นอีกสักปอนด์ คือถามเขาละเขาบอกว่าน้ำหนักนี้ก็ได้หรือว่าขึ้นไปอีกก็ได้จะได้ไม่ต้องลดกันเหนื่อยเขาว่างี้นะ คู่ต่อสู้เราอะ
ครับ
ส่วนเราอะว่าน้ำหนักนี้เลย
ครับ
ชอบเลย ไม่ต้องขึ้นไปกว่านี้หรอก อืม
ขอน้ำหนักนี้แหละแต่ขออีกรอบ
อ่าขออีกหนึ่งรอบอ่าวอนป่าด้วย
วันนี้วันนี้ต่อยใหม่ก็ยังสนุกอะนะ
สนุกสนุก
ฝากนี่ฝากกล้องนี้นี่ถ้าจะวอนฝาก
อ่า
ครับ ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไฟต์หน้าจะจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
มีโอกาสอยากแก้มือ
ครับ
นี่นี่อยากแก้มือนี่พูดกับกล้องนี้
ช่องเจ็ดเลยไหม
อยากแก้มือพูดกล้องนี้นี่นี่กล้องนี้
อยาก ก็อยากแก้อยู่
อ่ะฝากนี่กล้องนี้เลยฝากขอแก้มืออีกรอบ
ครับ ก็
พูดขอแก้มือเลย
ก็ก็ขอให้ทำร่างกายอีกสักไฟต์สองไฟต์ครับแล้ว
อืม มีโอกาสอยากสู้ใหม่
ครับ
โอเคครับน้องครับเป็นกำลังใจให้ครับ
นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเจ้า